สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะ เนื่องด้วยผึ้งมีงานรัดตัวมากค่ะ แต่วันนี้ผึ้งได้กลับมาแล้วนะค่ะ วันนี้ผึ้งมีอะไรมาโชว์ทุกๆคนด้วยนะ นี่คือกล่องพัสดุนะคะ ผึ้งไม่ได้สั่งมาจากเว็บไซต์ไหนๆเลยค่ะ มันเป็นกล่องพัสดุที่ทางบริษัทบริษัทหนึ่งเขาส่งน้ำใจไมตรีสิ่งดีๆมาให้ผึ้งนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งได้ทำการแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่อยากให้เสียเวลาสำหรับทุกคนค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> หน้าตามันเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า ผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งได้มาแบบว่าเอ่อทางบริษัทเนี้ยเขาเห็นผึ้งในเพจ และก็ช่องน้ำผึ้งไลฟ์สไตล์ และในบริษัทเนี้ยมีกันทั้งหมดสี่แบรนด์ที่เขาได้เล็งเห็นผึ้งในเพจนะ เขาก็เลย ตกลงปรงใจกันว่าผึ้งเนี่ยเหมาะกับ product ชิ้นนี้มาก และก็ได้ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ผึ้งค่ะ และผึ้งเองก็ได้รู้ข้อมูลมาว่ามันเป็นขนมทานเล่น และขนมตัวนี้มันก็คือเอ่อเป็นแบบว่าของทานเล่นที่แบบว่า ปรับลำไส้ให้สมดุลค่ะ มาดูหน้าตากันเลยค่ะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ หน้าตา หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีเอ่อนี่ค่ะ ตัวของขบเคี้ยว ก็คือแคลบาลานซ์ เขาก็จะมีเอ่อหนังสือมาให้อ่าน แล้วก็มีสติกเกอร์ <laughs> เอามาให้แปะ อยากแปะตรงไหนก็แปะไปเลยค่ะ เออ น่ารักดีนะ อ่า แล้วก็มีเสื้อมาให้ใส่เล่นด้วยนะจ๊ะ ไซส์ L อ่ะ อ๋อ ไซส์ L โอเค ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ ค่ะ เรามาพูดถึงตัวนี้กันเลยนะ ผึ้งเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ อืม และนี่เป็นการรีวิวครั้งแรกของผึ้งนะ อ่า ผึ้งอยากจะบอกทุกคนว่าผึ้งไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัวนี้แต่อย่างใดนะคะ ก็คือทางบริษัทเขามีน้ำใจส่งมาให้ผึ้ง ให้ผึ้งได้ทดลอง ก็เอาง่ายๆอ่ะ ก็ผึ้งตรงกับ product ของเขา เขาก็เลยส่งมาให้ผึ้งทดลอง ตัวนี้เท่าที่ผึ้งดูหน้าตาแล้วก็เป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ด ส่วนผสมของเขาเหรอ ก็รู้สึกว่าจะมีน้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็โยเกิร์ตผง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินซูลินนะคะ แล้วก็จูรินทรีย์นะคะ แล้วก็ต่างๆ เออ เอาง่ายเอาคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือเอาง่ายๆตัวนี้มันจะไปช่วยปรับสมดุลลำไส้ เออเขาเขียนไว้ว่างั้นนะ อ่า เดี๋ยวผึ้งจะมาลองแกะดูนะว่าเม็ดเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไง ไม่เคยค่ะ ผึ้งก็ไม่เคยหรอก อืม ปกติผึ้งก็จะเอ่อซื้อแบบว่าพวกเอ่อเป็นที่เขาชงน้ำเย็นนะคะ ถ้าเกี่ยวพูดถึงลำไส้นะ แต่ตัวแบบว่าทานเล่นแบบนี้ผึ้งไม่เคยนะ เดี๋ยวจะลองทานให้ทุกคนดูนะ ผึ้งจะพูดตามจริงนะว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ เอ่อ มันมีกลิ่นของโยเกิร์ตนะคะ เขาเขียนไว้ว่า จะอมก็ได้ หรือจะเคี้ยวก็ได้ ผึ้งขอเคี้ยวแล้วกันนะ อืม รสชาติจะออกไปทางเปรี้ยวนิดๆนะ ออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ มันเป็นเปรี้ยวที่แบบว่าไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะ ก็ง่ายๆก็คือมีน้ำตาล มีผงโยเกิร์ต เอ้ย โยเกิร์ตผง อืม แล้วก็จุลินทรีย์ แล้วก็ อินซูลิน อืม ค่ะ ตัวนี้ก็ เท่าที่อ่านดูนะก็คือแก้ท้องอืด ท้องเสียแก้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย ก็เอาง่ายๆเนี่ย เขามีหนังสือมาให้ผึ้งอ่าน ก็จะน่ารักน่ารักนะคะ เป็นภาพการ์ตูน จะแบบนี้ <laughs> และถามว่าเขามีวางขายที่ไหนเหรอ รู้สึกว่าเขาจะมีวางจำหน่าย เอ่อ ตามห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำนะ และใน Lazada แล้วก็ Shopee ก็มีนะคะ อืม อ่า ถ้าใครสนใจนะ หรือ ยังไงก็ลอง search หาดูนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นแคลบาลานซ์นะคะ ตรา for care อืม ตรา for care นะคะ อืม โอเคค่ะ เรื่องรสชาตินี่ก็โอเค ไปทางเปรี้ยวนะ ไปทางเปรี้ยวนะคะ คือเอาง่ายๆคือเอาไว้กินเล่น เอาไว้กินเล่น จะอมจะเคี้ยวก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ แต่สำหรับผึ้งแล้วผึ้งรู้สึกว่าผึ้งขอเคี้ยวดีกว่า ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเกี่ยวกับบรรดา สายรักสุขภาพนะคะ เออ มันก็น่าสนใจนะคะ ส่วนเรื่องราคานี่ ผึ้งไม่รู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ไม่ได้แจ้งมาเนาะ อืม ก็เอาง่ายๆอย่างที่ผึ้งบอกนะคะ ผึ้งไม่ได้เอ่อเป็นพรีเซนเตอร์ ผึ้งแค่ได้รับเอ่อสิ่งดีๆจากทางบริษัท เอ่อ ผึ้งก็เลยมารีวิวแบบว่าจริงๆสดๆให้ทุกคนรู้ค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืม เอ่อ เท่าที่ทานดูก็โอเคนะ ต่ออีกเม็ดก็ได้เนาะ โอเคค่ะรสรสชาติใช้ได้ไม่ไม่ ไม่จี๊ดจ๊าดจนแบบว่า กินไม่ได้นะอืมก็เอาง่ายๆคือขนมทานเล่นปรับลำไส้ให้สมดุลนะคะสายรักสุขภาพลองไปหาซื้อดูนะเนี่ยนะเนี่ยดูหน้าตาไว้ ก็คือแคลบาลานซ์นะคะแคลบาลานซ์ ใน Lazada ก็มี Shopee ก็มีตามเอ่อ Top Market หรือ Top Dairy ก็มี ก็ไปหาซื้อกันดูนะคะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อปรับลำไส้ให้สมดุลนะคะเรื่องสายสุขภาพลองดูค่ะค่ะสำหรับการรีวิววันนี้ก็จะมีมาฝากให้กับทุกคนประมาณนี้นะคะแล้วยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ